คอมพิวเตอร์ร้อนเกินไป ลองปิด Boost CPU แล้วคุณจะต้องทึ่ง สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผม Boxer IT กันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีลดความร้อนให้กับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับหรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับผมท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าในอากาศร้อนๆนะครับ โดยเฉพาะหน้าร้อนบ้านเรานะครับผมเมื่อคอมพิวเตอร์ใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะร้อนนะครับ ประสิทธิภาพต่างๆก็จะลดลงนะครับ หากว่าเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะฮะหรือ PC เราก็ยังพอที่จะนะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับ เราอาจจะเพิ่มพัดลมเข้าไปนะครับหรือใช้เคสที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่หากว่าเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ เราก็คงทำอะไรไม่ได้มากนะครับผมก็คงต้องอยู่กันไปนะ แต่ครับแต่นะครับผมในวันนี้นะครับผมบักซ่าไอทีก็จะมาแนะนำวิธีนะครับลดความร้อนนะครับให้กับคอมพิวเตอร์นะครับผมโดยการปิดการบูตของ CPU นะหรือสมองกลในคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะเมื่อสมองเขานะครับใช้ประสิทธิภาพสูงก็จะเกิดความร้อนสูงนะเราก็จำเป็นที่จะต้องไปลดประสิทธิภาพของเขานะหรือปิดการบูตนะครับผมเขาก็จะเย็นขึ้นแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับผมที่สำคัญวิธีนี้นะครับฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วก็ไม่มีผลกระทบกับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมแต่ข้อสังเกตนะครับต้องบอกกันไว้ก่อนเลยก็มีข้อสังเกตอยู่ว่าประสิทธิภาพโดยรวมของคอมพิวเตอร์ของเราอาจจะลดลงไปนะครับเนื่องจากว่าเราไปปิดการบูตนั่นเองนะฮะแต่เราก็สามารถที่จะทำงานได้ต่อเนื่องนะครับสิ่งที่แลกมานะคือถึงแม้ประสิทธิภาพโดยรวมจะลดลง แต่เราก็สามารถที่จะทำงานได้ต่อเนื่องภายใต้อุณหภูมิหน้าร้อนบ้านเราแบบนี้นะครับผมอันนี้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกนะครับเปิดหรือปิดกันได้นะครับผมวิธีจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ ครับผมก็จะมาอยู่กันที่หน้าเดสก์ท็อปกันเหมือนเช่นเคยนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเปิด Power Option นะครับผมหรือว่าการจัดการพลังงานนะครับ ซึ่งก็เป็นเมนูที่เราจะไว้ใช้ปรับตั้งค่านะครับ ปิดการบูตของ CPU นะครับผมในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่ม Windows เลยนะครับ เพื่อไปที่ช่อง Search นะครับผม
Start window, search window, search box edit search for apps, settings, and documents blank.
โอเคนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะพิมพ์นะครับผม power นะครับ plan นะครับผม P O W E R นะครับ P Papa นะครับ O Oscar นะครับผม W Whiskey E Echo R Romeo นะครับ power นะครับ เว้นวรรค plan นะครับผม P L A N นะครับผม P Papa L Lima นะครับ A Alpha N November นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมพิมพ์เลยนะฮะ
P level O R W PowerPoint E PowerPoint R Power space P edit power L edit power plan control panel press right to switch preview
1
of
1
level
นี่นะครับผมอ่ะให้เขาได้ยินคำว่า
1
edit power plan นะครับ ตรงนี้นะผมนะแล้วเมื่อเจอแล้วเราก็สามารถที่จะกด enter เข้าไปได้เลยเมื่อกี้ผมไม่จำเป็นต้องพิมพ์หมดนะครับผม plan ผมพิมพ์แค่ PL เขาก็ขึ้นผลลัพธ์มาแล้วนะครับ โอเค กด enter ไปเลย
Edit plan settings, power options window, change advanced power settings link Alt plus C, Alt plus C.
นี่ครับผมเขาก็จะมาที่นะครับ edit power plan นะหรือว่า power option นั่นแหละครับผมก็เป็นตัวเดียวกันนะครับผมเมื่อเราเข้ามาที่ power plan หรือ power option แล้วนะครับ cursor จะมาอยู่ที่ advanced นะครับผมผมจะเข้าตรงนี้เลยนะครับผมเราจะไม่กดแท็บไปที่อื่นนะครับโอเคผมกด space bar ไป
Space. Power options dialog. Advanced settings property page. Select the power plan that you want to customize, and then choose settings that reflect how you want your computer to manage power. Combo box high performance act.
โอเคนะครับ ตรงนี้เราปล่อยไว้นะครับผมเราก็จะยังไม่เลือกนะครับในส่วนของโปรไฟล์ของเขานะก็ปล่อยเป็นค่าพื้นฐานนะครับ โอเค ในเครื่องผมเป็น High Performance นะ เครื่องของหลาย ๆ ท่านทั่วไปก็อาจจะเป็น Balance นะครับผมไม่เป็นไร เราปล่อยค่าตรงนี้ไว้นะครับผมเดี๋ยวเรากดแท็บไปเลยนะครับ
Tree view, level,
2
on battery.
โอเคอ่ะเราจะมาที่ Tree View นะครับ แล้วก็กดลูกศรซ้ายรัวๆนะครับผม
Level, collapse, level, collapse.
กดลูกศรซ้ายสัก 3-4 ครั้งนะครับผมให้เขาหลุดออกมาจากเมนูในส่วนของ Turn off hard disk นะครับผม เราจะไม่ได้ใช้เมนูนี้นะครับผม แล้วเราก็จะไปที่หัวข้อนะครับผม Processor Power Management นะครับผม โดยจะกดตัว P ไปเลยนะครับ Papa นะครับผม เพื่อความรวดเร็วนะครับ
P, PCI Express P, Processor Power Management collapsed.
1
Of,
1
level.
0
นี่นะครับผม เมื่อเจอหัวข้อนี้แล้วก็กดลูกศรขวาเข้าไปเลย
Expanded.
0
Items.
เขาก็จะทำการขยายเมนูย่อยนะครับ แล้วก็กดลูกศรล่าง
Level.
1
Minimum processor state collapsed.
1
Of.
1
อันนี้ไม่ใช่นะครับผม Minimal Processor Power State นะฮะไม่ใช่นะครับผม ลูกศรล่างลงมาอีก
Maximum processor state collapsed.
1
Of.
1
Level.
1
Maximum Power State นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงที่เราจะมาปรับ Boost CPU นะครับก็คือเราจะปิดการ Boost CPU นั่นเองนะฮะตรงนี้เมื่อเจอแล้วก็ลูกศรขวาเข้าไปเลย
Expanded.
0
Items.
โอเค เมื่อเขาเปิดเมนูย่อยแล้วเราก็ลูกศรล่างไปเลย
Level.
2
On battery colon.
100
Percent right arrow.
1
Of.
1
อันแรกนะครับผมก็จะเป็น on battery นะครับผมเราก็จะทำการตั้งค่ากันก่อนนะครับผมกดลูกศรขวาเข้าไป
On battery colon.
100
Percent edit left arrow selected.
1
Blank, blank.
นี่นะครับ เราสามารถที่จะลบแล้วก็แก้ไขตัวเลขได้นะฮะ
99
หรือสามารถที่จะกดลูกศรลงนะครับผมเพื่อที่จะปรับให้ตัวเลขเขาลดลงได้นะครับผม ในการปิด Turbo Boost นะครับ หรือว่า Boost CPU เราจะปรับให้เป็น 99 นะครับผมก็ผมกดลูกศรลงนะฮะหรือลูกศรล่างลงมาแล้วนะเขาเป็น 99 แล้วนะครับผมเราก็จะถือว่าการใส่ข้อมูลนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว หรือว่าท่านใดจะกดลบนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลข 99 ก็ได้นะครับผม โอเค เมื่อเสร็จแล้ว เราก็จะกดลูกศรซ้าย
On battery colon.
100
Percent right arrow.
1
Of.
1
Level.
2
นี่นะครับผมเขาก็จะกลับมาพูดว่า on battery 100% นะจริงๆเขาปรับเป็น 99 แล้วถ้าอยากจะเช็คลูกศรล่างหนึ่งครั้ง
Plugged in colon.
100
ไปที่ plug in แล้วก็ลูกศรบน
On battery colon.
99
Percent.
โอเค นี่นะครับผม เคอร์เซอร์เขาก็จะอ่านให้เราอย่างถูกต้องแล้วนะครับ on battery 99 แล้วนะครับผมใช้วิธีเคลื่อนเคอร์เซอร์หนี <laughs> แล้วก็เอาเคอร์เซอร์กลับมานะครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะกดลูกศรล่างนะครับ เพื่อไปปรับในส่วนของ plug in กันนะครับผม เมื่อกี้ถ้าได้ยินก็คือ plug in ยัง 100% อยู่นะครับ ลูกศรล่างมาเลย
Plugged in colon.
100
Percent right arrow.
นี่นะครับ แล้วก็ลูกศรขวา
Plugged in colon.
100
ผมจะไม่ลบตัวเลขนะฮะผมลูกศรล่าง
99
Selection removed.
นี่นะครับ เป็น 99 แล้วนะครับผมแล้วก็ลูกศรซ้าย
Plugged in colon.
100
Percent right arrow.
1
Of.
1
นี่นะครับเขาก็จะออกจากการปรับนะครับผมเพื่อความแน่ใจผมกดลูกศรขึ้น
On battery colon.
99
นี่ on battery 99 นะ แล้วก็ลูกศรลง
Plugged in colon.
99
Percent.
นี่นะครับผมลูกศรลงก็จะกลับมาที่ plug in 99% นะครับผมนี่จาก 100 เขาเปลี่ยนเป็น 99 แล้วนะครับ เมื่อ ปรับค่าเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะแท็บไปเลย
Restore plan defaults button Alt plus R, OK button.
ไปที่โอเคนะแล้วกดโอเคเลย
Edit plan
นี่นะครับ
Restore default setting, cancel button.
แล้วก็เมื่อออกมานะครับที่หน้า power option แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะปิดหน้าต่างนี้ไปเลยเพราะว่าปุ่มโอเคหรือว่าปุ่ม save ไม่มีแล้วนะครับผมแสดงว่าการตั้งค่าของเรานั้น ได้ถูกนำไปใช้แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผม
Desktop list.
ปิดเมนูไปก่อนนะครับ เมื่อเราได้ตั้งค่า เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ บูตของ CPU นะก็จะถูกปิดไปแล้วนะ CPU ของเราก็จะทำงานปกติ นะครับผมไม่ได้ทำการ ใช้ความสามารถ นะครับผมของ Turbo Boost นะหรือว่า Boost CPU แล้วนะครับผมความร้อนของเครื่องเราก็จะไม่สูงจนเกินไปนะครับผมตรงนี้ก็สามารถที่จะนำไป ปรับแต่งใช้งานกันได้นะครับผมแต่ก็อย่างที่บอก ไว้ ต้นคลิปนะครับผมเมื่อความร้อน CPU ลดลงนะครับเราไปปิด Turbo Boost นะครับผม ในส่วนของข้อสังเกตที่ตามมานะครับก็คือประสิทธิภาพโดยรวมของคอมพิวเตอร์เราก็จะช้าลงนะฮะเนื่องจากว่า โดยปกติแล้ว CPU ของเราก็จะทำการบูตนะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแต่เราไปปิดการบูตไว้ นะครับเพื่อความเย็นนะฮะของคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะยังไงก็ ให้ท่านผู้ชมลองเลือกปรับตามสถานการณ์นะครับหากว่าเป็นหน้าหนาวหรือว่าท่านผู้ชมอยู่ในห้องแอร์นะครับ หรือเราอาจจะ มีพัดลมระบายความร้อนดีๆนะครับให้กับโน้ตบุ๊ก นะครับหรือเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับเราก็สามารถที่จะเปิดใช้งาน Turbo Boost ได้นะครับผมเพื่อเร่งให้ เครื่องของเราทำงานได้ เร็วที่สุดนะครับผมเท่าที่ประสิทธิภาพเขาจะทำได้นะแต่ว่าถ้าเครื่อง นะครับเราอยู่ในอากาศร้อน นะครับผมโดยเฉพาะ หน้าร้อนเมืองไทยนะครับบ้านเรานะครับ ในบางครั้ง เราก็จำเป็นที่จะต้องลดความร้อนให้กับ CPU ก่อนนะครับผมนั่นก็คือการไปปิด บูตให้กับ CPU นะครับเพื่อคอมพิวเตอร์ของเราก็จะได้ทำงานได้ ต่อเนื่องใน อุณหภูมิ ความร้อนบ้านเราแบบนี้นะครับผมยังไงก็สามารถที่จะ นำไปตั้งค่าใช้งานนะครับผมหากว่ามีข้อสงสัยประการใดนะหรือข้อสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใน คลิป YouTube นะครับผมหรือว่าสามารถที่จะติดต่อผม Boxer IT ส่วนตัวกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ